สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ นี่คือรายการ ธรรมและทรรศนะชีวิตนะครับ ออกอากาศทางสถานีวิทยุ รด. 747 AM นะครับ เวลาเนี่ยครับประมาณ สองทุ่มครึ่ง กว่าๆนิดหนึ่ง ทุกวันนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ วันนี้เป็นวันจันทร์แรกนะครับเป็นวันแรกที่มา คุยกับท่านผู้ฟังในรายการนี้ ก็พอดีเป็นวันมาฆบูชานะครับก็เรียกว่าเป็นโอกาสที่เหมาะอย่างยิ่ง ในการที่ได้เปิดรายการใหม่ ชื่อรายการ นี้ว่า ธรรมและทรรศนะชีวิตนะครับ ผมขออธิบายชื่อรายการนิดหนึ่งนะครับ คือธรรมและทรรศนะชีวิต อธิบายความหมายของคำว่าธรรม นิดหนึ่ง ว่าธรรมคืออะไร ธรรมก็คือสภาพที่ทรงไว้ ประคองไว้ตามตัวนะครับตามตัวอักษร แปลว่าสภาพที่ทรงไว้ประคองไว้ คือว่าทรงผู้ปฏิบัติ คือว่าทรงผู้ปฏิบัติตาม ไม่ให้ตกไปในทางที่ชั่ว อย่างในสวดมนต์ ทำวัดค่ำนะครับ เราก็จะมีคำอยู่คำหนึ่งถ้าเผื่อท่านจำสวดมนต์ ทำวัดเย็นได้ ก็จะมีคำว่า ธัมโมกุโลกปัตนา ตาดัตธาริธารี แปลว่าพระธรรมย่อมทรงผู้ปฏิบัติไว้ไม่ให้ตกไป ในทางที่ชั่วหรือในโลกที่ชั่ว แล้วก็วันทามหังตมะหรังวรธรรมเมตัง แปลว่าข้าพเจ้าขอวันทาหรือขอไหว้ขอนอบน้อมพระธรรมที่ประเสริฐ ที่นำความมืดออก หรือนำออกเสียได้ซึ่งความมืด คำว่าธรรมคำเดียวเนี่ยนะครับเขามีความหมายคลุมทุกอย่าง ทั้งฝ่ายวัตถุและทั้งฝ่ายจิตใจ ถ้าอธิบายก็จะยาวมากแล้วก็สับสนเพราะว่ามีความหมายของธรรมตั้งเยอะแยะคำว่าธรรมคำเดียว เมื่อก่อนนี่ทางเขาแปลเป็นภาษาอังกฤษได้หลายคำ แปลว่า law บ้างแปลว่า doctrine บ้างแปลว่าอะไรต่ออะไรหลายคำ ในที่สุดก็ต้องใช้ทับศัพท์คือใช้คำว่าธรรมะ เพราะว่าไม่สามารถที่จะ ใช้คำอื่นให้เท่าให้มีความหมายเท่ากับคำว่าธรรม แต่ที่นี้ในที่นี้ผมก็ขอจำกัดความหมายคำว่าธรรม ว่าคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เท่าที่ปรากฏในคัมภีร์ทางพุทธศาสนา แล้วก็ยังหมายถึงคุณงามความดีต่างๆ หรือว่าบ่อเกิดของคุณงามความดี อย่างที่เด็กเขาสวดมนต์กันอยู่ในกระทรวงศึกษา บทสวดมนต์ของกระทรวงศึกษาธิการที่บอกว่าธรรมะคือคุณากร ธรรมะคือคุณากรคุณากรก็คือบ่อเกิดของคุณความดี แล้วก็ความถูกต้อง ก็หมายถึงความถูกต้องนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นความหมายสั้นๆของคำว่าธรรม ในที่นี้ผมให้ความหมายคำว่าธรรมเอาไว้นิดหน่อยเป็นชื่อของรายการ คราวนี้มาถึงคำว่าทัศนชีวิต ทัศนชีวิตนี่ ถ้าใช้ภาษาอังกฤษก็คงจะใช้ the viewpoint of life หรือว่า the way of life อันนี้เป็นวิถีชีวิตหรือแนวทางของชีวิต ที่จริงพระธรรมนั่นเองนะครับเป็น the viewpoint of life หรือเป็น the way of life เป็นวิถีชีวิต เป็นแนวทางของชีวิต และทัศนชีวิต ที่ถูกต้องก็ต้องขึ้นอยู่กับ ความคิดที่ถูกต้อง แล้วก็ความคิดที่ถูกต้องก็เป็นองค์หนึ่งของมรรคมีองค์แปด คือสัมมาสังกัปปะ นี่แปลว่าความดำริชอบ คนส่วนมากนะครับคนส่วนมากนี่คิดว่าเราอยู่ในโลกของวัตถุ เพราะว่าเห็นว่าเต็มไปด้วยวัตถุโลกนี้เต็มไปด้วยวัตถุ แต่จริงๆแล้วเราถ้าพิจารณาดูให้ดีนะครับเราอยู่ในโลกของความคิด อยู่ในโลกของความคิด ว่าความคิดไปทางไหนคนก็ไปทางนั้น เราตั้งข้อสังเกตว่าคนความคิดไปทางไหนคนก็ไปทางนั้น ทีนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา เราก็ต้องเปลี่ยนความคิดก่อน ถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงสังคมเราก็ต้องเปลี่ยนความคิดของคนก่อนของคนในสังคมนะครับ แล้ว <coughs> ความคิดมีอิทธิพลใหญ่หลวงต่อชีวิตส่วนตัวแล้วก็ชีวิตสังคม คนที่ มีทัศนชีวิตอย่างไรเขาก็ดำเนินชีวิตไปอย่างนั้นนะครับ เช่นว่าคนที่เห็นว่าวัตถุดีที่สุด วัตถุดีที่สุดเขาก็จะใช้ชีวิตในการที่ไขว่คว้าหาวัตถุเขาก็คิดถึงแต่วัตถุแล้วก็หาวัตถุสะสมวัตถุ ในวัตถุด้วยกันในวัตถุด้วยกันเองซึ่งมีอยู่มากมายในโลกนี้ใครเขา เห็นว่าวัตถุอะไรดีที่สุดสำหรับเขาเขาก็สะสมอันนั้นนะ อย่างบางคนสะสมเหล้าบางคนสะสมรถยนต์บางคนสะสมบ้านบางคนสะสมสแตมป์ สะสมอะไรก็แล้วแต่เขาชอบ อันนั้นก็คือความคิดของเขา ไปทางไหนในเรื่องด้านวัตถุเขาก็ไปสะสมสิ่งนั้นไปชื่นชมกับสิ่งนั้น คราวนี้คนที่เห็นว่าความสุขดีที่สุด เขาก็จะแสวงหาความสุข อะไรที่คิดว่าเป็นความสุขหรือจะให้ความสุขกับเขาได้